สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ Doctor Diary อีกแล้วนะคะ หมอหน่อยสุวรรณีศิริวิมาลานันท์ค่ะ และวันนี้หมอมีหัวข้อสำหรับคนรักน้องสัตว์มาฝากนะคะ ว่าขนสัตว์อันตรายจริงหรือไม่ และอาการแพ้ขนสัตว์เป็นยังไง เรามีวิธีการป้องกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้มารู้กันนะคะ ค่ะวันนี้มีคนถามหมอเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าขนสัตว์เนี่ยเล็กๆเนี่ยสามารถเข้าปอดได้จริงหรือไม่ และทำให้เกิดโรคปอดได้จริงไหม ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่จริงนะคะ เนื่องจากว่าขนสัตว์ที่เราเห็นค่ะ สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ก็แสดงว่ามีขนาดใหญ่พอสมควรใช่ไหมคะ ใหญ่กว่าขนาดถุงลมของเราเอง ถุงลมปอดของเราเองนะคะ เวลาที่สิ่งแปลกปลอมค่ะ จะเข้าไปที่ถุงลมปอดของเราได้เนี่ยจะต้องมีขนาดเล็กกว่า 3-5 ไมครอน ซึ่งเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงของเราอีกนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะ ยกตัวอย่างค่ะ PM 2.5 ที่ตอนนี้กำลังมาแรงที่กำลังเยอะที่บ้านเราใช่ไหมคะ PM 2.5 ค่ะ 2.5 คือขนาดของเขา เขามีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนนะคะ ซึ่ง 2.5 เนี่ยเล็กกว่า 3 มันจึงสามารถเข้าปอดไปได้ทันทีนะคะ ซึ่ง 2.5 ไมครอนเนี่ยเรามองไม่เห็นอยู่แล้ว แต่ขนสัตว์ใช่ไหมคะ เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเข้าปอดเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ร่างกายเราค่ะ มีอวัยวะที่สามารถดักจับพวกสิ่งแปลกปลอมได้ก่อนที่จะเข้าไปสู่ปอดเรานะคะ อย่างเช่น เวลาที่สิ่งแปลกปลอมเข้าสู่จมูกของเราค่ะเราจะมีขนจมูกนะคะ มีการผลิตเยื่อเมือกหรือว่าน้ำมูกออกมาเพื่อดักจับสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ก่อนนะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าเรามีการสูดดมขนสัตว์เข้าไปแล้วนะคะ ร่างกายเราจะมีอาการกำจัดค่ะ ขนสัตว์ออกมาโดยการไอออกมานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับคนรักสัตว์นะคะ ขนสัตว์เนี่ยไม่สามารถเข้าปอดเราได้ค่ะ อาการแพ้ขนสัตว์นะคะ เกิดได้ 2 ระบบหลักๆ ด้วยกัน ก็คือระบบแรกเป็นระบบทางเดินหายใจนะคะ อาจจะมีตั้งแต่อาการน้อยๆนะคะ จามนะคะ รู้สึกคันตาคันจมูกนะคะ หรือมีอาการไอได้นะคะ รุนแรงถึงขั้นลงหลอดลม มีอาการหลอดลมตีบ มีเสียงวีดในหลอดลมจนถึงขั้นเราหายใจไม่สะดวกได้นะคะ อีกระบบหนึ่งที่เกิดอาการแพ้ได้คือเป็นระบบผิวหนังค่ะ หลังจากเราสัมผัสขนสัตว์ถ้าเรามีอาการแพ้เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะมีอาการคันค่ะ ผื่นขึ้นค่ะ แล้วก็บางคนเนี่ยมีสิวเรื้อรังได้นะคะ ซึ่งอาการแพ้เหล่านี้ค่ะ ทั้งทางด้านทางเดินหายใจแล้วก็ทางผิวหนังส่วนใหญ่จะเกิดฉับพลันนะคะ ระยะเวลาเป็นนาทีจนถึงชั่วโมงนะคะ จะไม่ได้เกิดแบบเป็นให้หลังเป็นวันๆถ้าอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่อาการแพ้ขนสัตว์แล้วค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องคอยสังเกตตัวเองค่ะว่าทุกครั้งที่เราสัมผัสน้องหมาหรือน้องแมวหรือว่าสัตว์อื่นๆเนี่ยเรามีอาการทางเดินหายใจหรือเปล่า แล้วก็มีผื่นขึ้นมีคันตามผิวหนังหรือเปล่า ถ้าเรามีอาการเหล่านี้นะคะ ก็คอยสันนิษฐานไว้ว่าเราอาจจะมีอาการแพ้ขนสัตว์ได้นะคะ ต่อมาค่ะเราควรตรวจยืนยันนะคะ พบแพทย์ผิวหนังนะคะ เพื่อตรวจผิวหนังดูว่าเรามีอาการแพ้ขนสัตว์จริงหรือเปล่านะคะ เมื่อตรวจรู้แล้วค่ะว่าเรามีอาการแพ้ขนสัตว์ละเป็นโรคภูมิแพ้ละวิธีต่อมาวิธีการป้องกันตัวเองอย่างไร เวลาที่เราไปเล่นกับน้องนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ อย่านำน้องเข้าห้องนอนเดียวกันกับเรานะคะ เพราะช่วงเวลาที่เรานอนค่ะ 8 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยอาจจะทำให้ขนสัตว์หรือสารก่อภูมิแพ้เนี่ยมันวนเวียนอยู่ในห้องนอนเราทำให้เราเกิดอาการแพ้หนักได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะหมั่นทำความสะอาดบ้านบ่อยๆค่ะ บริเวณที่น้องอยู่บริเวณที่นอนหรือของเล่นของน้องก็ควรทำความสะอาดเป็นประจำเพื่อลดอาการภูมิแพ้ได้นะคะ เราควรอาบน้ำน้องบ่อยๆนะคะ และทุกครั้งหลังที่เราสัมผัสน้องค่ะหมั่นล้างมือบ่อยๆ ก็จะลดโอกาสสารก่อภูมิแพ้เนี่ยเข้าไปในร่างกายเราได้นะคะ และอันดับสุดท้ายสำคัญมากๆค่ะ เนื่องจากคนรักสัตว์ใช่ไหมคะหมอก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่รักน้องหมาน้องแมวนะคะ การที่ถ้าเราเป็นภูมิแพ้แล้วจะไม่ให้เราเนี่ยไปยุ่งกับน้องไปเล่นกับน้องเลยหมอคงทำไม่ได้นะคะ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ค่ะ คือทำอย่างไรให้ร่างกายเรามีภูมิต้านทานที่ดี ภูมิต้านทานที่แข็งแรง เมื่อเวลาเราไปสัมผัสน้องหรือไปเล่นกับน้องเนี่ยจะทำให้อาการแพ้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน้อยที่สุด ไม่กระทบต่อสุขภาพของเราได้นะคะ นั่นก็คือการรับประทานวิตามินเสริม หรือการฉีดวิตามินเข้าเส้นเลือดเสริม เพื่อทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงค่ะ เวลาเราไปเล่นกับน้องหมาน้องแมวนะคะ จะได้ไม่เกิดอาการแพ้แล้วก็อยู่กับน้องได้อย่างมีความสุขค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเคล็ดลับสำหรับคนที่รักน้องหมาน้องแมวนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรถ้าเรามีอาการแพ้เราจะอยู่กับน้องอย่างไรอย่างมีความสุขนะคะ ก็สำหรับ EP หน้าหมอจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังกัน เดี๋ยวคอยดูกันครั้งหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ